ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆ ได้นะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ QR code นะครับ ที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สามารถสแกน QR code นะครับ มาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดพร้านะครับ มีดพร้ามีดหวดของเรานะครับ ใช้เข้าสวนเข้าไร่นะครับ ถางหญ้านะครับ ฟันไม้เล็กไม้ใหญ่ก็ฟันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้มีมาด้วยกันทั้งหมด3เล่มนะครับ ยังโสดยังว่างอยู่นะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ2รอบนะครับ ความยาวใบมีดชุดนี้นะครับ อยู่ที่ 11.5 นะครับ ถึง 12 นิ้วนะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ 2.2 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ด้ามจับนะครับ เป็นในส่วนของตัวด้ามไม้ประดู่นะครับ รัดให้ด้วยเลสอีกครั้งนะครับ แน่นนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นเล่มที่2นะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ แข็งเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบความคมกันด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ดูให้จบคลิปด้วยนะครับ สวยงามนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ ฟันมือเดียวได้นะครับสองมือก็ได้นะครับ ด้ามจับนะครับ ตัวนี้ยาวนะครับ 18.5 ถึง 19 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มที่3นะครับ ยังโสดยังว่างอยู่ทั้ง3เล่มเลยนะครับ หรือถ้าไม่ทันนะครับ3เล่มนี้ก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งแล้วนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ มือเดียวก็ได้สองมือก็ได้นะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปทดสอบกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะครับ ฟันไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ ฟันมือเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าสองมือก็ได้นะครับ หรือใช้ถางใช้หวดก็ได้นะครับ พวกหญ้าพวกอะไรนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตัดขาดไปแล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับ โทรศัพท์มันตัดไปนะครับ เมมเต็มนะครับ เราตัดให้ดูใหม่นะครับ อีกรอบนะครับ สดใสเงางามเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับ ฟันได้หมดนะครับ เนื้อแข็งก็ฟันได้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ